สวัสดีครับวันนี้นะครับผมช่องพ่อลูกพาเที่ยวครับผมก็ได้พาทุกคนนะครับผมมาที่บ้านของคุณป้าผมเองนะครับ ผมก็คือตั้งอยู่ที่บ้านแกงกอกนะครับผม ก็ อำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าอันนี้ก็คือเป็นต้นหอมนะครับ ผมก็ ครับผม อันนี้ก็เป็นผักชีนะครับ ผม
ผักชีหอมใช่ไหมครับ
ผักชีหอมนะครับผม
ตามมาตามมาตามมา
เดินก่อน
ก็เป็นปลูก
เป็นหอมแดงใช่ครับ
หอมแดงใช่ไหมครับ ใส่ในกระถางอันนี้เป็นผักอะไรครับน้องบุญ
ผักกวางตุ้งครับผม ผักกาดผักชี
ผักอะไรนะครับ
กวางตุ้งครับ กวางตุ้ง
ผักบุ้งเป็นผักกวางตุ้งเนาะ
ผักบุ้ง ผักกวางตุ้งครับผม
โอเคครับโอ้กำลังสวยเลยเนาะ
ครับ
เก็บได้เลยนะนี่ ส่วนนี้ก็เป็นผักหมใช่ไหมลูก
ใช่ครับเป็นผักหม
เป็นผักหมกับ ผักชีขิว
ใช่ครับ
แล้วก็ภาคอีสานเราเรียก ต้นผักเสี้ยน ที่เอาไว้
ใช่ครับ
ทำส้มผักนะครับ
ใช่ครับ
แปลงถัดมาก็คือผักอะไรน้องมีบุญ ผักกาดกวางตุ้งใช่ไหมครับ
ผักกาดกวางตุ้งใช่ครับ
เป็นผักกาดกวางตุ้งนะครับ หรือภาษาอีสานเราเรียกว่าผักกาด จ้อนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันหน่อย น้องมีบุญโบกมือทักทายหน่อย
ครับ
ยิ้มยิ้มหน่อยดิยิ้มยิ้มยิ้มหน่อย โอเคไป นอกจาก ปลูกผักแล้วนะครับ ที่บ้านของ ป้าของน้องมีบุญนะครับก็ยังมี ปลูกไม้ผลด้วยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือต้นอะไรครับน้องมีบุญ ต้น ขนุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นต้นขนุน
กำลังออกลูกเลย กำลังออกลูกเลยนะครับ
ใช่ครับ
ต้นขนุนแต่ว่ายังไม่สุกนะครับแต่ก็อีกไม่นานหรอกครับสักประมาณ เดือนสองเดือนนี่ก็น่าจะ
ใช่ครับ
ทานได้นะครับถือว่า ดกนะครับออกลูก หลาย มีหลายลูกด้วยกันนะครับต้นนี้
คืออันนี้นะครับผมก็จะเป็นต้นมะม่วงนะครับผมที่อยู่ที่ สวนของคุณป้าผมเองนะครับผม
ต้นมะม่วงตอนแล้วลูกเนาะ
ใช่ครับ
เป็น ตอนนะครับเนี่ย ก็ให้ผลมาแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ มะม่วงไม่ออกนะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ก็จะเป็นต้นอะไรลูกนี่
ต้นมะพร้าวนะครับผม
เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับต้นก็ไม่
ใช่ครับ
ได้สูงมากนะครับ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมเลยนะครับ ให้เพื่อนๆมองภาพ ไกลๆนะครับ ก็จะมี ปลูกผัก เช่นต้นหอม ต้นหอมแดงนะครับปลูกใส่ในกระถางนะครับ แล้วก็มีผักบุ้ง แล้วก็มีต้นผักบุ้ง เรียกนะครับ ผักกาดกวางตุ้งนะครับ แล้วก็ สามารถทานได้แล้วนะครับ น้องมิวครับ
โดย
ด้านนี้ก็เป็นหอมแดงนะครับ ปลูกใส่กระถางนะครับ นะครับ บริเวณนี้ก็คือปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ ข้างๆบ้านนั่นเอง
แล้วก็ผมตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่ที่ <laughs> แปลงผักของคุณป้าของผมเองนะครับผมนี่ก็จะเป็นผัก สะระแหน่นะครับผม
ผักสะระแหน่ภาษาอีสานเราเรียกผักอีโป้เนาะ
แหน่ อีโป้ครับใช่ครับ
โอเค ทีนี้ก็เป็นหอมแดง
หอมแดงครับ
อย่าบังสิอย่าบังกล้องดิออกมาด้านข้าง
<laughs>
อันนี้ก็เป็นผักอะไรครับ
นะครับ
ผักหอมแดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับผักหอมแดง
ซึ่งปลูกในกระถางเนาะ
ใช่ครับ
กำลังสวยเลยนะครับ มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆ
ถือว่าสวยงามนะครับผม
แล้วก็นอกจากนั้นยังใช้รับประทานได้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะครับ
ถือว่าเป็นการทำตาม ถือเป็นการทำแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผม
นอกจากนี้ก็ยังมีต้น
ตาม พระราชดำรัส ของ
อะไรมีบุญนี่
ครับ
ต้นกะเพรา
กะเพราครับผมโอ้
โอเคอ่ะตามมาครับตามมา
บุป่านี่หน่อยนะครับ
อันนี้ก็ยังเป็นต้นผัก ขึ้นช่ายนะครับนี่
ใช่ครับ
โอ้โหเป็นต้นผักขึ้นช่ายที่ปลูกใส่ในกระถางเนาะมีบุญเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ยไปผักขึ้นช่ายนะครับที่ปลูกใส่ในกระถาง บริเวณนี้ก็มีอีกนะครับนี่อันนี้เป็นมะเขือเทศเนาะ
ใช่ครับ
ถ้ามะเขือเทศเนี่ย ก็ต้องมีพริกพนมมือใช่ไหม
ใช่ครับ
มะเขือเทศแล้วก็เป็นพริกพนมมือ
ใช่
เป็นมุกเป็นมุก
<laughs>
นะครับ อันนี้ก็ เป็นผักกาดนะครับ แต่ไม่ทราบว่าเป็นผักกาดอะไรนะครับ เป็นผักกาด เพื่อนๆรู้ก็
คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
คอมเมนต์เข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นข่านะครับ เป็นข่า
ขิงข่าตะไคร้มีหมดนะครับ
ครับ นี่ก็จะเป็น ภาษาอีสานเราก็จะเป็นผักอีตู่นะครับภาษากลางก็จะเป็น ผักแมงลักนะครับแล้วก็มีพริกด้วยนะครับ แล้วก็มีพริกด้วยแต่ว่ายังไม่ออกนะครับ ยังไม่เป็นลูกนะครับพริก เดี๋ยวว่ามีครบเลยเหรอครับ นอกจากนั้นก็มีต้น มะเขือด้วยไหม
มีใช่ครับผมเป็นต้นมะเขือ
โอ้มีต้นมะเขือด้วยนะครับมีต้นมะเขือ นอกจากนั้นก็ยังปลูกเตยหอมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้มีต้นเตยหอมด้วยนะครับเนี่ย มีต้นเตยหอมด้วยนะครับ ครับนอกจากนี้ก็ยังปลูกพวกไม้ประดับไว้อีกเนาะ
ใช่ครับผมเนี่ย
อันนี้แปลกครับโอ้โหเป็น หมากนะครับ
คล้ายๆงวงช้างครับ
ใช่ใช่
แบบในเรื่องเพชรพระอุมาที่เคยอ่าน
นอกจากนั้นก็ยัง นอกจากจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้รับประทานแล้วนะครับก็ยังปลูกไม้ประดับเพื่อความสวยงามอีกเนาะลูกเนาะ
ครับ
ปลูกไม้ประดับเพื่อความสวยงามอีกนะครับ
ครับผมพ่อมา นี่ บ่อปลา มาดูบ่อปลาครับทุกคน
มาดูที่ บ่อปลาครับ อันนี้เป็น บ่อปลาที่อยู่ในอ่างนะครับ
ใช่ครับ
อ่างเล็กนะครับเป็นปลาตัวเล็กๆที่เลี้ยงไว้กินลูกน้ำเนาะ
ใช่ครับ
สำหรับนี้ก็เป็น บริเวณบ้าน ของ ป้าดอนนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดูรอบๆนะครับว่าได้ปลูก พืชผักสวนครัวนะครับแล้วก็ พืชประดับตกแต่งที่สวยงามนะครับผม ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น แปลงผักนะครับเดี๋ยวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูในมุมกว้าง นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น กระถางนะครับกระถาง ปลูก หอมแดงนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยล่ะครับ นอกจากนั้นก็ยังใช้ประโยชน์ในการรับประทานได้ด้วยนะครับไม่ต้องไปซื้อหาให้เปลืองนะครับใช้บริเวณบ้านสถานที่ ที่มีอยู่ เล็กน้อยนะครับทำประโยชน์นะ
เอาละครับผมตอนนี้ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนนะครับผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพ่อลูกพาเที่ยวเลยครับผมคลิปหน้าไปไหนอีกก็รอติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ยิ้มหน่อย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 